밥! 밥 김치.
อ่ะเป่าก่อนเป่าพูดก่อนเป่า one two three สี่เป่า
เป่า
เป่าปูเป่า เป่า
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 เป่า เป่า กิน กิน
김치. Where is sausage?
โอ้ sorry sorry
Sausage.
โอเคมัน not okay tell Charlie not okay.
Okay. 그럼 but before sausage 동그라미 소세지 where? You eating? Sausage, sausage.
So
Sausage, yes.
You want eat ปลาหมึก
Yeah.
No ปลาหมึก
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 ผมจะเล่าต่อนะครับผม วันนั้นนะมันมีคนไอ้นี่มันมีคนโมโหหิวกลางตลาดตอนตี 1นะ
อร่อย
ไม่อยากจะคิดนะครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเจอนะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเพื่อนๆแบบ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเพื่อนๆเรียกว่านินทาระยะเผาขนนะครับ ก็คือแบบว่า แบบผมจะบอกให้
뜨거워? 뜨거 워?
คือ
잘 뜨거워?
ตะโก
Hot, hot.
No.
No.
ตะโกแปลว่าร้อนนะครับตะโกตะโก
뜨거 워? Hot.
ตะโกแปลว่าร้อนครับ
뜨 거워. Korea say hot. อร่อย Oh, why? I don't know. I don't know, Charlie. I don't know. อร่อย จุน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 จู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  เป็นคนผมสั้นผิวบอขาวสังไงเต็มเต็มอยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บ่เป็นคนดื้อดื้อมึนมึน No, no. This I don't like. ทั้งผู้ให้ยันบ่ถึกใจยันเจ้ารับบ่ได้ No, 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 no. I'm สวย I'm สวยขออนุญาตแนะนำตัวต่อ เพราะว่ามากพออีหลีโอ้
You not yet eat? Trời ơi, cute couple. Hi.
What you want?